โอ้ย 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 สวัสดีจ้า ผักกาดหอมกับกระปุกลูก พามาบุกธรรมชาติอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาเลย มาฮอดป่าก็มา มางาม มางาม ประเดิม ประเดิม ค่ะ สวัสดีจ้า ผักกาดหอมกับกระปุกลูก พาพี่น้องมาบุกธรรมชาติอีกแล้วจ้า ได้แล้วจ้า เห็ดเหลือง เห็ดมันปูจ้า บรรยากาศฝนฟ้าตกเด้อพี่น้องจ๋า คือคัก คือคัก เก็บเห็ด <laughs> ได้ยินเสียงป๊อแปะไหม ป๊อแปะพอทนได้ สู้ซ่าบ่ทนเด้อ โอ้ บ่เล็กเด้นี่พี่น้อง มาขานางงามเลย นางงามจักรวาลเลย เสียงฝนจังแม่นฟิน แบบนี้ต้องเรียกว่า ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> ได้หมดถ้าสดชื่น ขาอวบ อวบ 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 ไป เดินหน้ากระปุกลุก <laughs> เดี๋ยวคนอื่นสิเห็นว่าเฮาหากินอยู่ฮิมทาง เดินทางต่อลูกเอ๋ย ป่าเห็ด ป่าเห็ดจ้า ป่าเห็ด <laughs> ดู ดู ทางแบบนี้ สุดยอด สุดยอด นี่เห็นบ่ น้ำเจิงนอง หาที่จอดกระปุกลุกก่อนที่จะพาพี่น้องขึ้นเขาเด้อ นี่ ขึ้นเขาทางนี้เลยจ้ะ ขึ้นไปนี่เลยพี่น้อง นี่เลยจ้ะ ป่าเห็ดของเราจ้ะ ไปจ้าพี่น้องจ๋า ขึ้นเขากันออกกำลังกายเด้อพี่น้อง <laughs> นี่เลย ดอกงามคักค่ะ อันนั้นเอาไว้ละ โคนเขาจะเหนียวๆ นะคะ มา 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 เข้ากะต่าน้อย <laughs> อุ๊ย ท้องร้อง ขาพี่น้อง โอ้ อันนั้น เอาไว้ก่อน ไว้ก่อน <laughs> ปิดไว้ ปิดไว้ ป๊าด ขาแหม ขาอวบจ้า ปื๊ด กะบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง แนวนี้ มักมัก สามีชอบจ้ะ แบบนี้จ้ะ ปื๊ด พอแต่เปิดผ้ากั้ง เจ้ากะพามานั่งกันเหลืองอ่อยๆ พี่น้อง <laughs> โอ้โห เก็บแทบขาดใจค่ะ เพราะว่าไม่หันใจ <laughs> กลัวขาใหญ่หัก <laughs> อู้ ไอ้ยา ถูกใจกิมลังอีกแล้ว เห็ดอยู่กับมอสนี่มัน อุ้ย โอ้ย บ่เปิด บ่เปิด ปาด หลุด นี่ยังมีอยู่ข้างใน เอาดอก หักดังปุ๊ด พี่น้อง โอ้ ปิดไว้ ปิดไว้ โอ้ย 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 คักบ่จ้ะ คักไหม คักไหม อันนี้หลุดมาค่อยๆ พี่น้อง ทำไมหลุดมาง่ายจัง ให้มันได้อย่างนี้ ต้อนรับน้องใหม่ โอ้โห ขาใหญ่ ขาใหญ่ หลุดเพราะ เอ้ย ผึ้ง โอ้ย หักออกเปลาะเปลาะเปลาะ บ่ต้องตัดขาแล้วแบบนี้แหม ฝน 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 ได้หมด ได้หมด <laughs> ได้หมดถ้าสดชื่น โอ้ย ฝน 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 อุ้ย ขดอีกแล้วพี่น้อง ปาด <laughs> ฝน พี่น้องจ้า ขดลงงงเลย เอายังไงดี ค่อยเปียก <laughs> ปุ๊กลุกก็อยู่ล่างดู เอายังไงดี กองเปียก กองเปียก อุ้ย กองเปียก กองเปียกจ้า เอา <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิกิมลัง ไปต่อไหม โอ้ โอ้ ปาติโต ฝนก็ตก <laughs> เฮ้ย มันคัก มันคัก มันคือเห็ด กำบ่จอดแล้วแม่ใหญ่ ดอกเดียวเอาอยู่ <laughs> ดอกเดียวเอาอยู่อีหลีแม่ตู้ สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ พี่น้องเอ๋ย กลางจ้อง กลางจ้อง <laughs> ปาดทิโต จ้า พี่น้องจ๋า ตอนนี้มาอยู่ที่ป่าบลูเบอร์รี่แล้วนะจ้า ฝนตกเราเก็บเห็ดจ้า แดดมาเราเก็บบลูเบอร์รี่จ้า วันนี้เป็นวันที่ 27 กรกฎาคม 66 นะคะ เก็บเห็ดแล้วก็มาแวะเข้าป่าบลูเบอร์รี่พี่น้องเอ้ย ไปบ่เป็น ไปบ่เป็น ลูกบักใหญ่โอนต้นเอ็นเต้น <laughs> นี่ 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 ป่าก็สวย จะใบงามคัก งามคัก เข้าป่าคนเดียวจ้า พี่น้องจ๋า มี FC ที่น่ารักนี่แหละอยู่เป็นเพื่อนเนาะ ก็จะรีบตักสักนิดนึงค่ะ ฝนฟ้าก็เอาใจยากจริงๆ พี่โบ้ไม่อยู่นะคะวันนี้ คุณแลมโบ้เขาเข้าเมืองจ้ะ ไปเอากล่องบ้าง แล้วก็ไปจ่ายตลาดบ้างจ้ะ แล้วแกก็จะต้องไปทำงานตอนค่ำ 2 ทุ่มค่ะ วันนี้คาดกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าผลไม้ดกขนาดนี้จ้ะ โอ้ย ฟินคัก ฟินคัก ฟินคักคัก กำลังเก็บภาพอยู่จ้า อู้ ไปนู่นเลย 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 <laughs> อ้าย คัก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  เต่งตึง เต่งตึง ค่ะ ก็วันที่ 27 เนาะ วันนี้ก็ เราก็การเก็บบลูเบอร์รี่ของเราวันนี้ก็เดินทางมาถึง 15 วันแล้วนะพี่น้อง <laughs> 15 วันยังไม่มีได้หยุดเลยค่ะ ตักทุกวันจ้ะ เพราะว่าผลไม้ยังมีดกอยู่นะคะ จ้ะ เดี๋ยวเรามาตักไปพร้อมๆ กันเลยเด้อพี่น้องจ้ะ จ้ะตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วจ้าพี่น้องจ๋านี่นะคะ เห็ดของเราจ้ะ พอได้อยู่นะคะ ได้ผัดให้คุณเลมโบ้ได้จ้ะ ก็เห็ดผึ้งหวานนี่ก็เดี๋ยวไปต้มไปลวกหาถนอมเอาไว้กินในช่วงฤดูที่มันไม่มีจ้ะ ผลไม้ก็เนี่ย15 ลิตรเนี่ยโดยประมาณจ้ะแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปนั่งเลือกอีกนะคุณเลมโบ้ไปทำงานแล้วจ้ะ มาถึงบ้านละเดี๋ยวมาชมดอกไม้กันหน่อยค่ะสดชื่น จ้าลูกๆก็รออยู่นะจ๊ะเจ้าคิดเหลกับสกูตเตอร์จ้ะ ดูค่ะดอกไม้จ้ะพี่น้องโอ้โห มาหลากหลายสีเหลือเกิน โอ้ยโอ้ย สดชื่นสดชื่น ก็ว่าจะเข้าไปในสวนด้วยนะคะจะไปเก็บรูบับหรือว่า บอนเปรี้ยวนะคะระบาเบอร์เก็บครั้งที่สองนะคะแล้วก็ ฮัลหลอนหรือว่าราสเบอร์รี่เต็มดกมากจ้ะ <laughs> นี่นะโอ้ยทำไมแสงมันเป็นแบบนี้อ่ะ ด้านนี้ด้านนี้ นี่ โอ้ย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  ดูค่ะ นู่นนู่นอันนั้นมาใหม่มาใหม่ ปีที่แล้วก็มานะ โอ้ยอลังการ <laughs> อลังการ นางก็เป็นนางเอกเหมือนเดิมค่ะสีม่วงโอ้โหดูสิดอกไม้ข่มแสงสี <laughs> สีโทรศัพท์หมองไปเลยดู เจ้าสกูตเตอร์รออยู่จ้ะ คิเหลรู้สึกว่าจะอยู่เรือนกระจกพ่อปิดประตูไว้ เขาชอบไปนอนในเรือนกระจกแล้วเดี๋ยวแมวอื่นจะมากัดจ้ะ เอาละ ชมดอกไม้ชื่นใจแล้วหายเหนื่อยแล้วจ้า กุเลมโบน่ารัก ไปรับกล่องขนมมาจากร้านขนมนะคะ เพื่อมาใส่บลูเบอร์รี่ขายจ้ะ จ้ะ ดูค่ะ น่า โอ้โห เป็นร้อยๆกล่องมั้งคะ <laughs> เยอะมากเลย รับมาฟรีนะคะ จากร้านกูดิด ร้านขนมจ้ะ กล่องหนึ่งก็ที่เราใส่บลูเบอร์รี่ขายนะคะ กล่องหนึ่งจะ3 ลิตรพอดีเลยจ้ะ จ้ะทีนี้ก็จะดูแลเรื่องเห็ดนะคะ แล้วก็บลูเบอร์รี่เนี่ยแหละค่ะ จ้ะแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมนะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวขอเข้าสวนไปดูแลพืชผักแล้วก็เป็นเพื่อนเจ้าคิดเหลกันจ้ะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตให้ชมนะคะ ว่าวันนี้วันที่ 27 กรกฎาคม 66 เราเก็บบลูเบอร์รี่ได้กี่ลิตรจ้ะ จ้าพี่น้องจ้าวันนี้บลูเบอร์รี่ของเราก็เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด 15 ลิตรนะคะ ถึงจะหลบฟ้าหลบฝนยังไงก็พอได้นะคะ ทุกๆวันก็จะมีปัญหาในการแข่งกับเรื่องดินฟ้าอากาศแหละค่ะ 15 ลิตร ลิตรละ 50 โครนนะคะ ก็เป็น 750 โครนจ้ะ คูณด้วย3บาท40 สตางค์นะคะ โดยประมาณจ้ะก็เป็นเงินไทยก็ 2,250 บาทนะคะ ได้เห็ดด้วยได้บลูเบอร์รี่ด้วยจ้ะจ้ะก็ตั้งแต่เริ่มเก็บบลูเบอร์รี่มาก็14 วันแล้วนะคะ ติดต่อกันแต่ก็เก็บแบบกระท่อนกระแท่นนะคะ ประมาณ60,000 กว่าบาทจ้ะก็นี่แหละค่ะ <laughs> ราชินีผลไม้ในป่าทองคำค่ะ แค่ขยันนะคะ ร่างกายเราต้องแข็งแรงด้วยค่ะ ก็ได้พลังใจมาจากพี่น้อง FC ที่น่ารักนี่แหละค่ะกราบขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านทุก ๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ จะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ